สวัสดีเจ้ามาป้ากับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือประจำวันพุธที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ้า เรามาดูรายงานสภาพอากาศที่ผ่านมาก่อนนะเจ้า แต่ว่านี่ที่ภาคเหนือมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางในหลายพื้นที่เจ้า โดยมีรายงานปริมาณฝนสูงสุดวัดได้ สามสิบสองจุดศูนย์ มิลลิเมตร ที่กิ่วแม่ปาน ดอยอินทนนท์ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่เจ้า ต่อไปเรามาติดตามพยากรณ์อากาศประจำวันกับคุณถาปนาจันกัน ส่วนพยากรณ์อากาศศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือผ่านรายการเช้านี้ที่ภาคเหนือของ เอ็น บี ที North กันเจ้า
ของสภาพอากาศภาคเหนือนะครับแต่ว่าที่ผ่านมานะครับก็มีรายงานฝนนะครับประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่นะครับโดยปริมาณฝนที่วัดได้มากสุดก็คือสามสิบสองมิลลิเมตรนะครับที่กิ่วแม่ปานดอยอินทนนท์นะครับก็ยังคงมีฝนเกือบตกหนักนะครับเกณฑ์ตกหนักก็อยู่ที่สามสิบห้านะครับแต่ว่าวัดได้สามสิบสองนะครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่ทางซีกตะวันตกนะครับแล้วก็ขอบบนแถวๆเชียงรายนะครับฝนก็จะยังคงมีโซนนี้เป็นส่วนใหญ่อยู่นะครับ โดยลักษณะปัจจัยจากแผนที่อากาศของวันนี้นะครับยังคงมีลักษณะของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับก็พัดปกคลุมในส่วนของบริเวณประเทศไทยนะครับประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำแถวๆอ่าวตังเกียนะครับก็ทำให้ภาคเหนือนะครับก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองนะครับแล้วก็ฝนตกหนักเกิดขึ้นได้บางแห่งนะครับส่วนภาพถ่ายดาวเทียมเจ้านี้นะครับภาคเหนือของเรานะครับก็ยังคงมีกลุ่มเมฆนะครับแต่ว่าเป็นกลุ่มเมฆชั้นสูงนะครับก็คือมันจะเป็นกลุ่มเมฆบางๆนะครับทำให้แสงแดดเนี่ยยังคงส่องมาค่อนข้างดีอยู่นะครับก็ทำให้หลายๆพื้นที่ก็ยังคงมีอากาศร้อนในตอนกลางวันได้อยู่ส่วนช่วงค่ำนะครับปริมาณฝนเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นนะครับในส่วนของเรดาร์ตรวจอากาศเจ้านี้นะครับภาคเหนือของเราก็บ่ค่อยมีฝนเลยนะครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่ทางอีสานตอนบนนะครับเป็นส่วนใหญ่กลุ่มเล็กๆน้อยๆต่ออันนะครับภาคเหนือของเรานี่ยังบ่มีฝนเกิดขึ้นเตือนะครับ ในส่วนของแบบจำลองฝนรวมยี่สิบสี่ชั่วโมงวันนี้นะครับภาคเหนือของเรานะครับก็อยู่ที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับร้อยละหกสิบของพื้นที่แล้วก็มีลักษณะของฝนตกหนักเกิดขึ้นได้บางแห่งนะครับโดยเฉพาะแถวๆแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่แล้วก็เชียงรายนะครับส่วนภาคเหนือตอนล่างก็อยู่แถวตากกำแพงเพชรสุโขทัยโซนนี้เป็นส่วนใหญ่ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักในวันนี้ได้นะครับในส่วนของวันพุธนะครับฝนก็ยังคงมีประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่นะครับแล้วก็ยังคงมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้บางแห่งแถวๆทางซีกตะวันตกของภาคเหนือของเราก็ยังคงมีฝนเกิดขึ้นได้อยู่นะครับอุณหภูมินะครับภาคเหนือตอนบนวันนี้สูงสุดอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับส่วนต่ำสุดวันพุธนะครับก็อยู่ที่ ยี่สิบสามนะครับถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสครับ ภาคเหนือตอนล่างนะครับสูงสุดวันนี้อยู่ที่ สามสิบสี่นะครับถึง สามสิบหก องศาเซลเซียสนะครับส่วนอุณหภูมิต่ำสุดนะครับก็อยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียสครับ
สุดท้ายนี้ที่ภาคเหนือยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในหลายพื้นที่เจ้า และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่ง ขอให้พ่อแม่พี่น้องระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะย่าให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม รวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ตัวนะเจ้า หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศ สามารถโทรมาสอบถามกับทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ โทร ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเจ้า หรือติดตามข่าวสารผ่านทางเว็บไซต์ และ Facebook ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้เจ้า สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีเจ้า
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน